อีกหนึ่งเรื่องที่คนติดตามค่ะเมื่อวานนี้เกิดเหตุระทึกขึ้นในช่วงเย็นคือคนร้ายเนี่ยบุกไปกราดยิงโรงเรียนชื่อดังในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจับครูจับนักเรียนเป็นตัวประกันนะคะแล้วก็ผอ.โรงเรียนเนี่ยสละตัวเองบอกว่าให้ปล่อยเด็กไปเถอะเดี๋ยวตัวเองจะเป็นตัวประกันเองถูกยิงด้วยอาการสาหัสล่าสุดนี้ผอ.ท่านเสียชีวิตแล้วนะคะแล้วก็คนร้ายก็ถูกตำรวจจับกุมตัวไว้ได้แล้วด้วย
โอ้โฮ
คนร้ายเป็นชายค่ะ อายุประมาณ18ปีตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ครับ
เดินเข้ามาในโรงเรียนด้วยอาการฉุนเฉียวเลยควงอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้ามาในโรงเรียนเลยบริเวณตำบลตะพงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงเย็นน่ะเด็กๆกำลังเลิกเรียนเลยค่ะทำให้มีเด็กเนี่ยอยู่ในพื้นที่โรงเรียนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 2-3 นัดก่อนที่คนร้ายจะจับครูกับนักเรียนไว้เป็นตัวประกันภายในอาคารโรงเรียนตำรวจเนี่ยพอทราบเรื่องก็เดินทางมาพร้อมกับกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษและหน่วยกู้ภัยค่ะ ปิดล้อมบริเวณรอบโรงเรียนเลยจะได้คุมสถานการณ์แล้วก็เร่งคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากจุดเสี่ยงไปก่อนขณะเดียวกันก็ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้เข้าไปเจรจากับคนร้ายขณะที่ท่านผู้ว่าสงขลาค่ะคุณรัฐศาสตร์ชิดชูก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เช่นกันเบื้องต้นเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานเข้ามาว่าได้รับบาดเจ็บ4รายเป็นนักเรียน3รายแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนอีก1ราย
ครับ
ก่อนที่จะมี เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือออกมาและนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะเจรจา เขาก็ประกาศตามเสียงตามสายว่ามีครูคู่กรณีอยู่ครูอยู่ไหนให้ครูคนนั้นมาพบแต่เผอิญวันนั้นครูไม่อยู่ไง
ครับ
ก็มีการขู่ว่าจะทำร้ายนักเรียนเจรจาไปก็มีการพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้ปล่อยตัวนักเรียนปล่อยตัวประกันออกมาเป็นระยะระยะ แล้ว คือผู้ก่อเหตุเนี่ยต้องเล่าย้อนกลับไปสืบทราบมาว่าเป็นพี่ชายของนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนี้แหละ
ครับ
ก่อนเกิดเหตุน้องผู้หญิงเนี่ยโดนคุณครูลงโทษ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปเล่าให้พี่ชายฟังพี่ชายก็ไม่พอใจค่ะบันดาลโทสะเลยควงอาวุธปืนเข้ามาก่อเหตุภายในโรงเรียน เมื่อวานนี้เนี่ย หลายชั่วโมงอยู่นะคะที่เขาจับกุมตัวประกันอยู่แล้วก็ขู่ผ่านเสียงตามสายเป็นระยะระยะเลยว่าจะทำร้ายตัวประกันจนกระทั่งเวลาประมาณ1 ทุ่มค่ะตำรวจก็สามารถควบคุมตัวคนร้ายไว้ได้สถานการณ์คลี่คลายตัวประกันถูกนำส่งโรงพยาบาลทุกคนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้รับรายงานมาว่า ท่านผอ.
ครับ
ที่ไปขอแลกตัวเองกับตัวประกันที่เป็นน้องๆนักเรียนหลายๆคนน่ะล่าสุดผอ.เสียชีวิตแล้วนะคะ
ทางรายการผมและคุณฝ้ายก็แสดงความเสียใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปในรอบหลายปีเนี่ยเหตุกราดยิงเกิดขึ้นเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่โคราชก็ด้วยในเมืองสำคัญสำคัญก็ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม